ดึกจริงไม่ได้อำ กลางคืนที่ผ่านมา F สิบหก ไทยขึ้นฟ้า ถล่มสะพานเขมร ตัดเส้นลำเลียง แถมบ่อนกาสิโนโดนด้วย งานนี้ไม่ใช่แค่สะพานพัง แต่เกมชายแดนเปลี่ยน เอาละครับ ข่าวนี้บอกเลยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา ใครนอนหลับอยู่อาจไม่รู้ว่าเหนือชายแดนไทยกัมพูชามันไม่เงียบเลย เพราะช่วงกลางดึกของวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา มีคลิปจากฝั่งกัมพูชาหลุดออกมาในโซเชียล เป็นภาพการโจมตีทางอากาศแบบชัดๆ ซึ่งเพจ Army Military Force เอามาโพสต์ พร้อมบอกเลยว่า นี่คือ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทย เป้าหมายคือสะพานโอจิก บนถนนหมายเลข หกสิบแปด ในอำเภอจงกาญ จังหวัดอุดรมีชัย อยู่ลึกเข้าไปในฝั่งกัมพูชาประมาณ หกสิบ กว่ากิโลเมตร จากชายแดนช่องจอมสุรินทร์ คือพูดง่ายๆว่าไม่ใช่แนวหน้าแล้วนะครับ อันนี้คือตัดหลังบ้านกันเลย เหตุผลที่เลือกสะพานนี้ก็ไม่ใช่สุ่มๆ เพราะมีรายงานข่าวกรองชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชาใช้เส้นนี้เป็นเส้นลำเลียงกำลังพลและยุทโธปกรณ์จากด้านในประเทศเข้ามาเสริมแนวหน้า ซึ่งถ้าปล่อยไว้ก็คือเสี่ยงตรงๆต่อความมั่นคงฝั่งไทย เพราะฉะนั้นงานนี้เป้าหมายไม่ใช่ข่มขวัญ แต่คือตัดเส้นเลือดใหญ่ ต่อมาในช่วงเช้า เพจเดิมก็โพสต์ภาพนิ่งอัปเดตสภาพสะพานหลังโดนถล่มตอนประมาณ ยี่สิบสามจุดสี่ศูนย์ น ภาพที่ออกมาบอกเลยว่าสะพานไม่ได้ถล่มขาดเป็นสองท่อน แต่โครงสร้างเสียหายหนัก รถไม่สามารถผ่านได้ โดยเฉพาะรถบรรทุกตั้งแต่หกล้อขึ้นไป นั่นแปลว่าภารกิจสำเร็จตามเป้า เพราะต่อให้สะพานยังตั้งอยู่ แต่มันใช้การไม่ได้ ทางทหารก็ขนของเข้ามาไม่ได้เหมือนเดิม พูดตรงๆนะครับ นี่คือยุทธวิธีแบบมืออาชีพ ไม่จำเป็นต้องทำให้พังทั้งสะพาน แค่ทำให้ใช้ไม่ได้ก็พอแล้ว ประหยัดทั้งความเสี่ยงและผลกระทบต่อพลเรือน และยังไม่จบแค่นั้นครับ ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม เพจ Army Military Force ก็โพสต์คลิปเพิ่มเติม เป็นภาพ F สิบหก ไทยขึ้นปฏิบัติการโจมตีทางอากาศอีกครั้ง ย้ำชัดว่าเป็นปฏิบัติการต่อเนื่องเพื่อตัดเส้นทางขนส่งกำลังบำรุงของฝ่ายกัมพูชา ซึ่งข่าวนี้ทำให้ชัดเลยว่านี่ไม่ใช่การยิงตอบโต้เฉพาะจุด แต่มันคือแผนปฏิบัติการเป็นชุด ทีนี้มาถึงอีกข่าวที่แรงไม่แพ้กัน และบอกเลยว่าคนฟังต้องอึ้ง นั่นคือ F สิบหก ไทยโจมตีบ่อนกาสิโนในกัมพูชา โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลธมอดา อำเภอเวียนเหวง จังหวัดโปสัต ซึ่งอยู่ตรงข้ามฝั่งจังหวัดตราดของไทย ปฏิบัติการนี้มีชื่อว่า ตราดปราบปรปักษ์ แค่ชื่อก็รู้แล้วว่างานจริง กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดประสานกองทัพอากาศ ส่ง F สิบหก ขึ้นไปถึงสองลำ ทิ้งระเบิดรวม หก ลูก ใช้เวลาภารกิจประมาณ ยี่สิบ นาที ผลคือบ่อนกาสิโนได้รับความเสียหายหนัก และที่สำคัญคือพบว่าไม่ได้เป็นแค่บ่อน แต่เป็นที่ตั้งของฐานปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรด้วย และจุดที่หลายคนฟังแล้วต้องร้อง อ้าว คือ หลังการโจมตี ปรากฏภาพกลุ่มสแกมเมอร์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์กำลังขนของ อพยพอุปกรณ์ หนีออกจากพื้นที่แบบชุลมุน นี่มันสะท้อนอะไรครับ มันสะท้อนว่าบ่อนพวกนี้ไม่ได้เป็นแค่ธุรกิจสีเทา แต่มันถูกใช้เป็นทั้งฐานทหาร จุดบัญชาการ และศูนย์ปฏิบัติการในคราวเดียวกัน ฝั่งกองทัพอากาศไทยก็ออกมายืนยันว่า ภารกิจนี้ประสบความสำเร็จ ทำลายที่มั่นของฝ่ายกัมพูชาได้จริง โดยข่าวกรองจากหน่วยนาวิกโยธินตราด พบเคลื่อนไหวของกำลังพลและอาวุธหนักในพื้นที่เหล่านี้ และมีหลักฐานชัดว่าฝ่ายกัมพูชาใช้พื้นที่คาสิโนเป็นจุดรวมกำลัง ส่งผลให้ต้องใช้กำลังทางอากาศเข้ากดดัน ขณะที่สื่อฝั่งกัมพูชาบางแห่ง พยายามรายงานว่าเป็นการโจมตีอาคารพาณิชย์เอกชนและโรงเรียน แต่ก็ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนเรื่องความเสียหายหรือผู้บาดเจ็บ และที่น่าสังเกตคือ ตั้งแต่ความขัดแย้งรอบนี้เริ่มขึ้น ฝ่ายกัมพูชาแทบไม่เปิดเผยข้อมูลความสูญเสียทางทหารเลย นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าก่อนหน้านี้ F-16 ไทยได้โจมตีอาคารในเมืองปอยเปต ซึ่งถูกใช้เป็นคลังเก็บระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และศูนย์ลำเลียงอาวุธ ทำให้ขีดความสามารถในการยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาลดลงอย่างชัดเจน และจนถึงตอนนี้มีบ่อนคาสิโนในฝั่งกัมพูชาถูกโจมตีเสียหายแล้วอย่างน้อย สี่ แห่ง สิ่งที่น่าสนใจมากคือ คาสิโนเหล่านี้ถูกเสริมโครงสร้างอย่างแข็งแรงมาก ไม่สามารถถล่มให้พังด้วยระเบิดจากอากาศอย่างเดียวได้ กองทัพไทยจึงใช้ปืนใหญ่เจาะผนังด้านข้างก่อน แล้วค่อยให้ F-16 ทิ้งระเบิดแบบหน่วงเวลาใส่หลังคา เพื่อทำลายภายในอาคาร แบบนี้เรียกว่า นอกดูเหมือนยังอยู่ แต่ข้างในพังหมด ผมขอพูดในฐานะคนอ่านข่าวตรงๆเลยนะครับ ภาพรวมตอนนี้มันชัดมากว่า การปะทะรอบนี้ไม่ใช่แค่ยิงกันตรงชายแดน แต่มันคือสงครามยุทธศาสตร์ ตัดเส้นส่งกำลัง ตัดศูนย์บัญชาการ และลดขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้ามแบบเป็นขั้นเป็นตอน และที่สำคัญคือทำภายใต้กรอบที่พยายามลดผลกระทบต่อพลเรือนให้มากที่สุด สุดท้ายนี้สถานการณ์ยังไม่จบง่าย เพราะแม้ภารกิจทางอากาศจะเสร็จสิ้นในบางจุด แต่รายงานล่าสุดยังบอกว่าการยิงปะทะและปืนครกในบางพื้นที่ยังมีต่อเนื่อง เรื่องนี้ยังต้องติดตามใกล้ชิด และขอให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติ เพราะช่วงแบบนี้ข่าวจริง ข่าวปิ่น ข่าวสงครามประสาท มันจะปนกันมาเต็มโซเชียลเลยครับ